สนใจวิกนี่ติเดี๋ยวนี้
สรุปแล้วก็คือเอาวิกนี้ล่ะพี่น้องขานะครับ
อ๋อ
สนใจวิกนี้แหละครับพี่น้องขานะครับ
สิบ่ไปลักใส่ของหนูติบัด
นี่สนใจนี่ล่ะพี่น้องขา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับผมต้นวิมลชัยมอละครับ นะครับ หลังจากที่นะครับซอยบอสตากเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสิกลับบ้านจักมือสองมือก่อนพี่น้องครับ นะครับมีธุระอยู่บ้านจักหน่อยนะครับต้องสิไปเบิ่งลูกชายว่าตอนนี้ลูกชายเป็นแผลน้ำขาน้ำแขนนะครับต้องกลับบ้านไปเบิ่งลูกจักคราวนะครับแต่ว่าตอนนี้เขามาในขอนแก่นครับพี่น้องครับ เขามาในขอนแก่นนะครับ มานะครับซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อของนะครับ ก็เลยแวะมาเห็นอีกร้านหนึ่งก็อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับ อาจจะ ผมได้ซื้อน้ำมานะมันไม่ยังดอก <laughs> ตอนนี้ยังพี่น้องมาเบิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวต้องกินกำลังเดือกอยู่นะครับ แอนแอน ร้านผมพี่น้องครับร้านวิกผมนะครับ ต้องกินกำลังเลือกอยู่ นะครับเอ้า โอ้ได้ไปล่ะ
สวัสดีค่ะ กำลังเลือกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อวิกไปออกงานวันที่1ที่2นี้นะคะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้าไป
ยังนี่ ผมยังคือเป็น
เบิ่งหลายๆด้วยค่ะ
ห้องงงมาแงกจังซี่ มันคือสั่นแหละ
วิกนี่ละเขาเอิ้นวิก
มันคือสั่นแหละ
เอามากับมีสันมียาวค่ะคุณน่ะ
เอ๊ะ
หลายหนึ่ง
อ๋อ มันสั่นบ่ เฮ็ดเบิ่งดูเฮ็ดเบิ่งดู
เอานี้อีกที่
อ๋อยังสิบ่
นี่ ออกมาประมาณนี้ งามบ่พี่น้อง
โอ้ คือหลายแท้พี่น้อง
มาดู
พี่น้องครับ อยู่ในขอนแก่นครับผม อยู่ร้านนะครับขายวิกผมในขอนแก่น นะครับ ร้านนี้ยังนี่ครับนี่
ร้านนิดาวิกจ้ะ
อ่ะยังก่อน
นิดาวิก
ลีดาวิกอ๋อนะครับร้านวิกที่ราคาบ่แพงครับพี่น้องครับ นั่งราคาถูกถูกพี่น้องแล้ววิกต้องงาม
คุณภาพดีพร้อมค่ะพี่น้อง
นะครับคุณภาพดีด้วยแม่นบ่น้องจิน
น้องจินมาซื้อได้ร้านนี้แหละค่ะ
แม่นบ่ครับ
ไม่พังเลยค่ะซื้อไปอันใดก็บ่พัง
เส้ นแฟรี่นี่มันบ่ครับ นี่ เส้นสี่แยกใหญ่นี่ครับ
ถนนหน้าเมืองเลยจ้ะถึงโตลุง
เป็นตัวลุงหน้าเมืองนะครับโอ้พี่น้อง นี่บ่ ใส่ไปนี่ยังเลือกอยู่
เลือกอยู่
เจ้
เดี๋ยวมื้อนี้สิมาซื้อ hairpiece
อ๋อแห่พีดคือหยัง
กินทางนี่ คือ มันเป็นวิกเคิงหัวค่ะ
เจ้
ค่ะ วิกติดตั้งหา hairpiece ติดตั้งหากได้ค่ะ
อ๋อเอาเบิ่งดูแห่พีดเองเลย
แฮปปี้นี่เป็นคนหนึ่ง
อ๋อ
คือ แม่ถ้าวิกนี่เฮาอีซุกใส่หัวได้เลย
เตี้ย
ค่ะมันคนละอย่างกัน
อ๋อ อันนี้คือใส่ทาบไปเครื่องหัวมันเนาะ
วิกน้องจินมีแล้ว แม่น ทาไปเติมหัวแล้วก็เอาผมแท้เฮาเฮ็ดนำ
อ๋อ สนใจครับผมก็สนใจครับพี่น้องผมสนใจครับ <laughs> บ่มีผู้ชายบ่เหรอ
โอ้เป็นผมซอย
<laughs> นี่พี่น้อง ส่งผู้ชาย เออ
น้องอีจืนเอาไปเล่นตลกตัวนี้
เออส่งไม่จืนบ่ โอ้เพิ่นมาให้ลองเนาะ ลองบ่ได้ ผมลองบ่ได้พี่น้อง ตอนนี้ได้ใส่พี่น้องเบิ่งอยู่
ดีหน้ามา
เดี๋ยวพี่น้อง นางมาบ่
หน้ามาพร้อมเคยเห็นบ่
เป็นชีแต่
แม่นเอาใส่ข้างหน้าประเทศนี่ บ่แม่น บ่แม่น
เนี่ย
นี่
ไอ้พี่น้องคือว่าครับ
โอ้ก็จัดดีๆเนี่ยติ
อ๋อ มันสิออก มันสิออกเกาหลีเป็นเกาเหลาเลยพี่น้องเลย เห็นกินอยากได้ก็อยากได้น้ำเนาะ พี่น้อง ก็เด็กน้องหัวมันพี่น้อง
นี่น้องจินได้แล้ว
นี่ครับต้องกินได้แบบใด
นี่น้องจินได้แฮร์พีชนี่นี่ น้องจินอารุ่นนี่ค่ะ
ไอ้ตัวนี้บ่
เป็นเกลียวๆนี่
อ๋อ เอาถามหัวเจ้าของเบิ่งไปล่ะ
โอ้มหาตะขาบเนี่ยเขาเฮ็ดเป็นอยู่แล้ว
อันคือใส่เกี่ยวๆนี่เขาบ่ต้องไปดัดยากเนาะ
โบเฮาก็ใส่แฮร์พีชปลอมไปเลยเฮาบ่ต้องเฮ็ดผมแท้เฮายาก
ต้องไปแก่เขายาก นี่แหละครับพี่น้องครับ
ทางนี้เป็นกิ๊บหนีบ
พวกนี้เป็นคลิปหนีบ
ก่อผมขึ้นแล้วก็เอากิ๊บหนีบใส่ปั๊บเลย
แบบนี้ได้บอก
แม่น หนีบใส่กลางหัว
อ๋อแบบนี้ดิพี่น้อง
<laughs>
คือปะคะ สวยปะคะ สวยปะคะน้องคะ ไปใต้ตังเลยวิมลชัย วิมลชัย <laughs> วิมลชัยไปไล่ตังเลย
เอาก็คือไทลาวิกนี่
คือบอก
โอ้เขาท่าตัวละเนาะ เอาคืองามแท้
อย่าซีเรียสเด้อพี่น้องเด้ออย่าซีเรียสเด้อ
อ้ายใส่คืองามแท้มาหนูใส่ลองเบิ่งแหน่
เออ อย่าซีเรียสเด้อพี่น้องพอคำๆได้หัวพี่น้องเด้อ
ใส่มาหนูใส่ลองเบิ่ง
ตามจริงกับ ไอ้ตามจริงกับมักอีหลีแหละ
เอาคือวางสั่น ตายแล้ว
บ่แม่นพี่น้องบ่แม่นบ่แม่น เอาเล่นพี่น้องบ่เล่น ใส่เบิ่งบ่ อ๋อน้องกินมากกันนี่บ่ อ๋อเอาใส่เบิ่ง
เดี๋ยว อ้ายใส่คืองามแท้บัดนี้
เด้
โอ้ยเกี่ยวกัน เอามันหนูใส่มันคือบ่งาม
อ่านนะเบิ่ง
เอาเข้าเบิ่งในกระจกเข้าก็ฮู้แล้วตัว
เฮ็ดเลี้ยงมาข้างหน้าดู ปั๊บ นั่น อ๋อก็งามอยู่เด้ล่ะอ๋อ ถามพี่น้องเบิ่งพี่น้องว่างามอยู่เด้ล่ะ งามบ่จ้าพี่น้อง งามบ่จ้า
งามบ่ค่ะพี่น้องคะ
ตากต้องเปิดหน้าก่อนจั่งสิรู้ อ๋อคือได้ล่ะ แต่ว่าใส่บ่คือทอวิมลชัยวิมลชัยใส่คือคอ
ใส่คือบัวบัว
วิมลชัยใส่คือคออยู่
สวยด้วยล่ะ 250 บาทนะคะเนี่ย ใส่ได้หลายปีค่ะกว่าสิพัง
250นึงบ่
แม่นค่ะ
อ๋อคือถูกแท้
250 บาท เอาอันไหน อยากได้อันนี้ก็อันนี้ล่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่สีผมหนูนะแต่มัน เป็นของถ่ายอยู่ ถือไปไว้แต่เห็ดหลายๆส้ม
สีนี้งามนะ
แต่อันนี้มันเข้ากับสีผมนะ
อยากได้ไป เอาสองอันละไอ้วิมลชัยนำอันหนึ่ง
สองอัน เดี๋ยวเด้อ อยากได้อันนี้นำไหม ได้แล้วอันนึงแฮพีได้แล้ว
เอาอันมาดู
เป็นสัน เป็นสันก็คือ
มาดู
พังเบิดแล้ว
บ่สู้สีนั่นว่ะ
ที่งามกว่า
สีนั่นงามกว่านั่นยาวๆนั่น โอ้ยสีนี้ถูกใจแล้วล่ะเอ้ยถูกใจแล้วเอ้ยถูกใจแล้ว <laughs> พี่น้องเบิ่งไปก็สิถึงหัวเลยเนาะ
อันนี้เท่าไหร่จ้ะ
โอ้ยไปไล่ต่างกันเลยวิมลชัยว่าติบ่ ไปแล้วพระเอกต้นไปแล้วว่าติบ่
เท่านี้แล้วเนาะ
เบิ่งอย่าซีเรียสพี่น้องเบิ่งอย่าซีเรียสเบิ่งขำๆพี่น้อง เบิ่งขำๆครับ มื้อนี้บ่มีแนวถ่ายก็ถ่ายแบบนี้ล่ะผม มาขอนแก่นก็เลย ให้พี่น้องได้หัว มาพี่น้องเนาะ บางคนก็โอ้ย บางคนก็ดราม่าเด้ผมว่านี่ผมว่า เนาะ คือบางเที่ยอันเฮ็ดอันคอนเทนต์หน้าปก แห้งเกินไปกับพี่น้องก็ดราม่าแม่งสิแม่งโอ้พี่น้องอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปหน้าปกเป็นคลิปแค่ให้ดึงดูดเฉยๆนะครับแต่ว่าเนื้อหาก็ น่ารักพี่น้องนะครับเนื้อหาบ่มีหยังพี่น้องม่วนๆอย่างเดียวนะครับ <laughs> พี่น้องเอาหยังนี่ โอ้ใส่หน้าม้า
โอ้เปลี่ยนบ่ค่ะ
เออ คืออยู่
แม่น้องจีนอยู่บ่
จักมันบ่เห็นหน้า บ่ต้องเอาออก นั่น เอาเปลี่ยนอีหลีอ่ะ เปลี่ยนอีหลี โอ้ยช่องอันส่งตะกี้เนาะอันส่งหยังตั๊กแตนชลดาตะกี้เนาะ
ตั๊กแตนชลดาค่ะฮิตหลายเด้ตะกี้
อีกส่งนี่ตะกี้ พี่น้อง
เดี๋ยวนี้บ่ต้องตัดผมหน้าม้ายากนะคะนี่มีวิกใส่วิกไปเลยนะคะ
ว่าเป็นไดครับ พี่น้องว่างามก็งามซั่นล่ะ เอาว่าดูพี่น้องขาดู งามบ่ค่ะพี่น้องขาว่าดู
อ้ายเว้าไปแล้วแหม
เอาเว้าดู
เอามันเล่นซ้ำบ่ได้อีกเด้
มันเหลืออ้ายเรียนบ่คือกินเด่น เอางามบ่ค่ะ
เอางามบ่ค่ะพี่น้องขางามบ่คือบ่น้องจีนใส่คือบ่คันคือสิซื้อ คือบ่
เอาอีกพี่น้องขาหลายๆเพิ่นมักเด้
พอแล้ว อันหนามาจักบาทจ้ะ
มาม่า80 บาทจ้ะ
80 บาทนะคะพี่น้องคะ เอาถอดออกก็เป็นฟูงสิ
เอาเห็นแต่หน้าผากบ่เนี่ย หน้าผากหลายคืออ้ายล่ะ ว่าแต่สิหาวิกไปใส่ก่อน
เดี๋ยวลองใส่
มนต์ชัยก็หน้าผากหลายโพด
กันอยู่แล้วเนาะ
อีกผู้ชายเพิ่นบ่มีเนาะ เอาคือตัวล่ะ เอาหน้าเปลี่ยนหน่อย เอาอีดี
เดี๋ยวผมเห็นให้คนหนาวเปลี่ยนก็ได้ เอานี่แหละเนาะ ไปจะไปใส่ เดี๋ยวไป จะไปใส่อีพีหน้า
สีดำอ่ะ
สีดำตัวมันยังค่อยคือผมแท้หนูแหม่
เอาคือบ่เอาสีแดง
อ๋อสีแดงมันก็โปะตัว ผมหนูมันดำแหม เราก็ต้องเอาสีด
คือบ่ครับพี่น้องขา คือบ่คะพี่น้องขาคือบ่คะ เอา ใส่แล้ว ปลาแม่นตั๊กแตนบ่แม่นเด้ครับพี่น้อง
อิหยังคะนี่
แม่งอีหยังบ่แม่นตั๊กแตนดอก
แมงละงำบ่
<laughs> คืออยู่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 พี่น้องว่าคืออยู่ คือบ่คะพี่น้องขาคือบ่คะ
เอาอันนี้น้ำจ้ะ
อ๋อ นะครับนั่นน้องกินได้แล้วสองบิ๊กแล้วนะ
ดีเลย
สองอันแล้ว
ตัวนี้
เห็นบ่
จ้ะตัวนี้แล้วก็อันเอาน้ำมานะ
นี่เดี๋ยวจะเบิ่งสีมันจะเป็นสีน้ำตาล
ธรรมชาติ เขาก็ผมหนูว่าเขาดอก
เอาให้ดู เรียกแล้วบ่
เดี๋ยวใส่น้ำมาพวกอีกก็
เรียกแล้ว
สนใจวิกนี่ดีเดี๋ยวนี้
สรุปแล้วก็คือเอาวิกนี้ล่ะพี่น้องขานะคะ
อ๋อ
สนใจพี่นี้แหละครับพี่น้องขานะคะ
สิบ่ไปลักไส้ของหนูติบัน
นี่สนใจนี่ล่ะพี่น้องขา คือบ่ล่ะ คลิปนี้นะคะ อวิมลชัยเอาไว้สมิสกรเด้อพี่น้องขานะครับพบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องคะ
พบกันคลิปใหม่เด้อค่ะนะครับก็เช็ดพี่ยังให้เบิ่งพี่น้องติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องขานะครับพี่น้องขานะคะ
ช่องไหนบอกเพิ่นแหน่
ช่องต้นวิมลชัยลำเพื่อน Official นะครับพี่น้องขานะคะ นะคะ
เลียนแบบฮอดคำเว้านะคะพี่น้องค่ะ
ช่องนี้ พี่น้องขาไว้สมิสกรนะพี่น้องขาแล้วก็เรียกวิกก่อนนะคะ แต่ถึงใจบุบครับพี่น้องขาแต่ว่าเอาอีกเนี่ยครับพี่น้องขาสวัสดีครับพี่น้องขาสวัสดีจะชี้เหลือเด้อพี่น้องพ่อได้หัวพี่น้องพ่อได้หัว สวัสดีครับสวัสดีครับ